สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nan Khanann ครับ
นี่ แคนเทอรี่อยุธยานะฮะ
คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนมาที่โรงแรมแคนเทอรี่อยุธยา
ปึ๊บ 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 ไอศครีม
หนึ่งในโรงแรมที่หลายคนบอกว่าคุ้มค่าราคาที่จ่ายนะครับ เทียบจากลักษณะของห้องและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆในโรงแรมนะครับ เปิดมาก็จะเจอเครื่องซักผ้าไมโครเวฟ โซนทำอาหาร แล้วก็เป็นห้องนั่งเล่นแบบนี้ครับ ผมถือว่ากว้างมากนะ
อันนี้ก็คือแคนเทอรี่อยุธยานะครับอ่า
ในราคา สองพันต้นๆ วันที่ผมไปพักนี่รู้สึกจะราวๆสองพันสองร้อย
มาห้องนอนจะเป็นแนวแนวนี้
บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นโซนห้องนอน
ปึ๊บ ปึ๊บ กว้างขวางมาก อืม
ทำเรียบแต่โก้ดี อยู่คู่อยุธยามาสักพักหนึ่งแล้วครับ
แล้วก็เดี๋ยวพามาดูห้อง
ห้องอาบน้ำสะอาดสะอ้าน ตกแต่งได้ดี แล้วก็มีโซนอาบน้ำ โซนขับถ่าย แล้วก็อ่างอาบน้ำ
องมีอ่างนะครับ
ครบเลยนะครับ
ที่ผมได้ในครั้งนี้ โอ้ อันนี้วิวจากห้องนั่งเล่นนะครับ เมื่อกี้วิวจากห้องนอนนะ โอเค ปั๊บ
ก็จะเห็นทั้งวิวถนนทางเข้าเมืองอยุธยาและทางออกไปถนนสายเอเชียนะครับ
ปั๊บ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  โอ้ ตู้ซักผ้าหนึ่งนะครับ <laughs> ไมโครเวฟหนึ่ง ที่ทำอาหารหนึ่งนะครับ ตู้เย็นตู้ใจ มีอะไรให้บ้าง น้ำเปล่านะครับ
ห้องใหญ่มาก มาพักคนเดียวน่าจะรู้สึกเหงานิดๆนะครับ
มีเครื่องเสียงด้วย
หลักเลยเหมือนได้ยินเลยบอกให้เสิร์ชไป
นะครับ โซนี่
ตำแหน่ง
ทางโรงแรมมีโซนคาเฟ่ข้างล่างด้วยนะครับ มีของกินเครื่องดื่มหลากหลายให้เลือกสรร แล้วเราก็เดินเข้าไปนั่งในโซนคาเฟ่เพื่อดื่มดริงก์นิดๆหน่อยๆ แล้วก็
อันนี้คือ
ของต่างๆด้วยนะครับ
Welcome Drink ของ เอ่อ
อันนี้ก็จะเป็นเค้กอีกอย่างหนึ่งนะครับ ราคาไม่แพงก็รสชาติโอเคเลยครับ อ่ะ อ่ะ อ้ำ ดี แล้วก็ไปเที่ยวในเมืองอยุธยานิดหน่อย วัดใหญ่ชัยมงคล วัดพนัญเชิงนะครับ สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
วัดพุทธไทยสวรรค์
วัดพุทธไทยสวรรค์ในตำนาน
นี่ สวยมาก
สวนออกกำลังกายทุ่งมะขามหย่องนะครับ ก็ถือว่าเป็นสวนออกกำลังกายที่คนมาออกกำลังกายกันเยอะนะ มา กลับมาโรงแรมในยามโพล้เพล้ครับ
ที่แคนเทอรี่นะครับ โอ้โห คนเยอะมาก
สระว่ายน้ำใหญ่สะใจ และเดี๋ยวผมค่อยมาลงตอนกลางคืนนะครับ มา มาดูโซนฟิตเนส ถ้าเราจะชมวิวจากฟิตเนสมุมระเบียงนี้นะครับ เอ่อ คนดูแลเขาจะเปิดให้ดูเป็นครั้งคราวนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้อนุญาตให้คนออกมาชมแบบนี้นะ เนื่องจาก save การเกิดอุบัติเหตุบางอย่างนะครับ ผมเพิ่งได้ไปถามเขามานะ ก็แต่ว่าเราขอออกไปชมวิวก็ไปได้ครับ เครื่องเล่นผมก็มาเล่นนิดๆหน่อยๆครับ ไม่ได้เล่นออกกำลังกายเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าเก็บแรงไว้ว่ายน้ำนะ ส่วนอุปกรณ์การเล่นต่างๆในฟิตเนสของโรงแรมแห่งนี้นะครับ ผมถือว่ามีหลากหลายนะครับ เมื่อเทียบกับฟิตเนสในโรงแรมนะ ก็ถือว่าเลือกสรรที่จะเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็ไปต่อยังส่วนอื่นๆ อันนี้ก็เป็นห้องรีดผ้านะครับ มามาถึงสระว่ายน้ำ
มาที่สระว่ายน้ำบ้าง โอ้โห ปังๆนะ ปังๆ
สระว่ายน้ำวิวยามค่ำคืนคือปังมากครับ น้ำสีสวย แล้วก็มา
นี่ก็คืออ่างจากุซซี่นะครับคุณผู้ชม ก็ ยามค่ำคืนก็จะเห็นวิวอยุธยา แบบนี้นะครับ อ่า ร้อนอยู่นะครับ แม้บรรยากาศลมพัดจะเย็นก็ตามนะ โอเค อันนี้ก็เป็นในส่วนของสระว่ายน้ำใหญ่นะครับ คุณผู้ชมก็มีความ โรแมนติกนะครับ ผสมผสานการตกแต่งที่โอเคนะ ข้างหลัง <laughs> โอเค วันนี้คนน้อยครับ ทำให้ผมได้แบบ เหมือนคลองสระ ใครจะมาก็มาได้ครับ แคนเทอรี่ อยุธยาครับ นี่คือห้องอาหารเย็นของโรงแรมนะครับ อ่า โอเค สวยเลิศ
แล้วก็มาซ้อมวิ่งบรรยากาศยามค่ำคืนรอบเมืองเก่าวิวดีมากครับ กลับมาถึงโรงแรม โรงแรมจะแบ่งเป็นสองตึกนะครับ ก็พักแล้วแต่ว่าเราจะได้ห้องประเภทแบบไหน
วิวหลังห้องยามค่ำคืนนะครับ นี่ ถนนเข้าเมืองอยุธยา
ห้องอาหารในยามเช้า ผมตื่นสายอีกแล้วครับ ตามสเต็ปนะ อันนี้ก็จะเป็นโซนขนมต่างๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูโซนผักเครื่องดื่มน้ำผลไม้ต่างๆนะครับ อ่า ที่ผมตื่นสายนี่ก็อาจจะ พลาดของบางอย่างไปบ้างนะครับ นิดหน่อยนะ แต่ข้าวและอาหารการกินเขาก็เติมตลอดนะครับ แล้วก็ ดูหน้าตาน่าทานทุกอย่างเลยนะ ก็บางอย่างก็อาจจะเหลือนิดหน่อยนะ ตามภาษาคนมาช้านะครับ ก็จะมา มุมที่สั่งทำได้ Egg Corner นะครับ มา มาดูกัน ยามเช้าผมก็กินไข่ กินข้าวผัดผัก ตึมเลยนะครับ ราวๆนี้นะ รสชาติชิมแต่ละอย่าง อ่ะอ่ะ จากลิ้นผมนะ เต็มสิบให้เก้าครับ ก็ถือว่าดีงามเลย ก็นี่ก็คือหนึ่งในโรงแรมที่หลายคนบอกว่าคุ้มค่าราคาที่จ่ายครับ แคนทารี อยุธยา ทริปหน้าผมจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนต่อไปกันต่อนะครับ สวัสดีครับ